สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โบสถ์ในมอนโดนะทุกคนนะ
欲买桂花同载酒。
กับ quest ประจำวันนี่ครับ ถ้าสมมุติว่าใครเข้าเกมมาแล้วได้ quest นี้นะทุกคนนะเอ่อ เรื่องอ่าเรื่องเล่าแห่งสายลมหนาวนะทุกคนนะ อืม มันเป็น quest ที่เราสามารถทำแล้วได้
只可惜过了。
achievement นี้ครับทุกคนครับ อ่านี่ครับ เรื่องราวของสเนนายานะที่พี่เคยบอกว่านี่แหละพี่รอคอยมันอยู่พี่อยากได้เพชรนะทุกคนนะเออ ในที่สุดมันก็วนมาให้พี่แล้วครับ วิธีการก็คือเราก็มาหาวิกเตอร์นะครับ ที่เขาอยู่ในโบสถ์ตรงนี้นะทุกคนนะ อืม แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปหาของมาให้เขานะครับ แลกกับข้อมูลของเมืองสเนนายานั่นเองนะทุกคนนะ นี่นะครับ ทุกคนครับเนี่ยก็จะมีฟาตุยคนหนึ่งนะทุกคนที่ประจำอยู่มอนโดในเมืองอ่าตรงโบสถ์นะทุกคนนะเราก็คุยกับเขาครับ เนี่ย เออเขาก็บอกว่าต้องการอะไรนะทุกคนนะ นี่ครับเขาบอกว่าทำไมไม่ไปร่วมกับฟาตุยล่ะอะไรแบบนี้นะทุกคนนะอืมอ่าเราก็บอกว่าเอ้ยเราก็มีอยากจะเข้าร่วมเหมือนกันนะทุกคนนะเออ แล้วเขาก็จะประมาณบอกว่า อ่ามันจะมีสามหัวข้อให้เราเลือกนะครับ ทุกคนครับอันเนี้ยอันแรกก็คือข้อมูลเกี่ยวกับฟาตุย อันที่สองคือข้อมูลเกี่ยวกับอ่าดิรัชชันนะครับ อันที่สามคือข้อมูลของซาริซานะก็คืออาชอนของฟาตุยนะทุกคนนะ <laughs> ให้เราเลือกให้ครบสามอันนะทุกคนนะก็คือ ในการทำ quest แต่ละครั้งนะครับ ทุกคนครับ มันจะ อ่าบอกข้อมูลเราแค่เรื่องเดียวนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้ครับว่า เราเคยเลือกอันไหนไปแล้วบ้างนะ ซึ่งพี่ไม่จำไม่ได้ตอนเนี้ย เออ คราวนี้งั้นพี่ว่าซาลิซาพี่น่าจะเลือกไปแล้วทุกคนนะ พี่ก็จะเลือกข้อสองครับ คราวนี้พี่จะเลือกดิลัชชันนะทุกคนนะ นี่ครับ อืม เสร็จแล้วก็เขาก็จะบอกข้อมูลเรามานั่นแหละ เราโดยที่เราต้องแบบแลกของกับเขานะ เราก็ต้องไปหาของมาให้เขาครับทุกคนครับ อ่า นี่ครับ เราก็มาตรงจุดที่เขาให้เรามานะทุกคนนะ มันก็จะมีพวกอ่าศัตรูต่างๆนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น Ruin Guard หรือว่าเป็นเอ่อ เป็น monster ฮิริคูนะทุกคนนะ เออ แต่ประมาณนั้นนะครับทุกคนครับ
此乃天道。
เราก็จัดการก่อนทุกคน จัดการให้หมด เรียบร้อยครับ อ้าว ยังไม่หมดครับทุกคนครับ
安如磐石。
มันจะเหลือไว้ทำไมเนี่ย อืม เรียบร้อยครับ อ่ะมี <laughs> มีกำลังเสริมมาอีกทุกคน มีกำลังเสริมมาอีกก็ต้องโดน
天理长驱。
จีดิตฉางชู่ครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับ อ่ะแล้วเราก็จะได้เหมือนกล่องอะไรมาสักอย่างแบบนี้ทุกคนนะ เออ ได้ของรูทมาครับ ที่ได้จากตัวที่มันให้เราไปตีนะทุกคนนะ แล้วเราก็กลับไปหามันที่โบสถ์ครับ อ่านี่ครับทุกคนครับเราก็กลับมานะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ ส่งของให้เขานะครับแล้วเขาก็จะอธิบายนะครับทุกคนครับเกี่ยวกับ direction เกี่ยวกับข้อที่เราเลือกนะประเด็นคือเราต้องจำให้ได้นะทุกคนนะว่าสามข้อเราเลือกอะไรไปบ้างนะทุกคนนะเออในสามข้อนั้นนะทุกคนนะต้องเลือกให้ครบสามข้อนะครับก็คือหมายความว่า quest เนี้ยเราต้องทำอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะทุกคนนะอืมเราถึงจะได้ achievement มาแต่ถ้าเราดันจำไม่ได้อีกนะทุกคนนะเออแล้วนานๆมันวนมาทีนึงแล้วเราดันไปเลือกข้อเดิมนะทุกคนนะก็จะเท่ากับว่าโอกาสที่เราจะได้ achievement มันก็จะยิ่งช้าไปอีกนะทุกคนนะนี่ครับ เอ่อเพราะฉะนั้นทุกคนต้องจำให้ได้ด้วยว่าเลือกอะไรไปบ้างแล้วนะเออเพราะฉะนั้นคราวต่อไปเราจะเลือกเกี่ยวกับฟาตุยแล้วทุกคนนะโอเค แล้วเราก็จะได้ achievement อันนี้มานะครับที่เรารอคอยนะทุกคนนะ นี่ครับ getting ข้อมูลเกี่ยวกับอ่าสเนเนยาจาก Quest Tale of Winter นะทุกคนนะอืมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
欲买桂花同载酒，只可惜故人。